One, two, three, come on!
ใกล้นะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ กระดองเขาจะเป็นแบบเหมือนเลข8เลยนะ ลายเขานะคะ จะเป็นสีแดง สวัสดีค่ะทุกคนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางแตงไทย .alive39 นะคะ พบกับแตงไทยอีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้นะคะ แตงไทยจะมาอวดสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของแตงไทยเอง แตงไทยเพิ่งไปรับน้องมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้มีความพิเศษมากๆ อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้ชมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาเนี่ยไม่เหมือนใคร อย่างที่สองเนี่ยเลี้ยงแล้วเป็นมงคลด้วย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันในคลิปค่ะว่าน้องตัวนี้เป็นตัวอะไร ทาดา ทุกคนคะ นี่คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของแตงไทยค่ะ เห็นไหมทุกคน เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเต่าค่ะ สายพันธุ์ของเขาก็คือเต่าซูคาต้าค่ะ อย่างที่แตงไทยบอกกับทุกคนไว้ที่ต้นคลิปนะคะ ว่าเจ้าน้องเต่าตัวนี้ที่แตงไทยไปรับเลี้ยงมาเนี่ยเขามีความพิเศษนะคะ แล้วก็โดดเด่นในสายตาแตงไทยมาก แล้วก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมในคลิปนะคะ ว่าทำไมเขาถึงโดนใจแตงไทยแล้วก็เขาไม่เหมือนใครยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวต้องเอาน้องออกมาจากโหลก่อนนะคะ กำลังหลับเลย ทาดา นี่นะคะทุกคน ให้ดูน้องใกล้ๆนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ตัวนี้เป็นเต่าซูคาต้าค่ะ แต่ว่าเขาจะมีสีที่ไม่เหมือนเต่าซูคาต้าทั่วไป ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบออกสีเหลืองๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ เต่าตัวนี้เนี่ยเป็น high yellow นะคะ สีเขาจะออกติดเหลืองนะคะ เขาจะไม่เหมือนเต่าซูคาต้าสีธรรมดาทั่วไปค่ะ เขาก็เลยมีราคาที่อัปเกรดขึ้นมานิดนึง เพราะเขาเป็น high yellow ค่ะ ยังไม่พอเพียงเท่านี้นะคะ กระดองของเขาเนี่ยก็ไม่เหมือนเต่าซูคาต้าทั่วไปเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวแตงไทยจะเอาลายของน้องให้ดูนะคะ ไม่กลัวนะ นี่เลยทุกคน กระดองของน้องนะคะ เดี๋ยวแตงไทยเนี่ยจะอธิบายทีหลังเนาะ แต่ให้ดูชัดๆก่อน ถ้าทุกคนสังเกตเห็นดีๆเนี่ย กระดองเขาจะเป็นแบบเหมือนเลข8เลยนะ แล้วทุกคนก็พอจะทราบใช่ไหมล่ะว่า เลข8เนี่ยก็เป็นเลขมงคลเนาะ เป็นเลขแห่งการเงินด้วย แตงไทยก็เลยตัดสินใจซื้อน้องตัวนี้มา เดี๋ยวแตงไทยจะเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นชัดๆนะคะ ว่าเต่าซูคาต้าทั่วไปเนี่ยกับเจ้าตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปชมกันนะคะ
เต่าซูคาต้าหรือเต่าเดือยแอฟริกา เป็นเต่าบกที่มีความใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก เป็นสัตว์ที่แข็งแรง อึดทน ไม่ค่อยมีโรคค่ะ ไม่ใช่แค่เลี้ยงง่ายนะคะ แต่เต่าซูคาต้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่แสนรู้ สามารถจำชื่อตัวเองได้เมื่อเจ้าของเรียกชื่อค่ะ เมื่อโตเต็มวัยสีของกระดองจะเป็นสีน้ำตาลและสีเหลืองค่ะ ขนาดความยาวเมื่อโตเต็มที่นะคะ สามารถยาวได้มากกว่า 36 นิ้ว เอาละค่ะ ก็มาถึงช่วงที่แตงไทยเนี่ยจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าน้องเต่าของแตงไทยเนี่ยกับเต่าซูคาต้าทั่วไปเนี่ยเขามีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของน้องเต่าของแตงไทยกันค่ะ ภาพที่แตงไทยเอาขึ้นให้ทุกคนดูในคลิปนะคะ จะเป็นภาพของกระดองเต่าซูคาต้าที่เป็นสีน้ำตาลและสีเหลืองแบบมาตรฐานทั่วไปค่ะ ส่วนรูปภาพถัดมานะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเต่า2ตัวนะคะ ทางด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นเต่าของแตงไทยนะคะ และทางด้านขวามือของคุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นรูปภาพของเต่าซูคาต้าทั่วไปนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเต่า2ตัวนี้นะคะ มีสีที่แตกต่างกัน เต่าของแตงไทยเนี่ยจะมีสีที่อ่อนกว่านะคะ และอีกหนึ่งข้อสังเกตที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเต่าของแตงไทยเนี่ยมีความพิเศษมากกว่าเต่าตัวอื่นก็คือ ภาพทางขวามือเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ามาตรฐานของเต่าทั่วไปเนี่ยช่องบนกระดองของเต่าจะเป็น 4 5 4 นั่นก็คือแถวที่ 1 จะมี 4 ช่อง แถวตรงกลางกระดองจะมี 5 ช่อง และแถวสุดท้ายนะคะ ทางด้านขวาริมสุดเนี่ยก็จะมี 4 ช่อง แต่เต่าของแตงไทยนะคะจะเป็นแบบ 4 4 4 แถวแรกมี 4 ช่อง แถวตรงกลางก็มี 4 ช่อง และแถวสุดท้ายริมสุดเนี่ยก็มี 4 ช่องค่ะ นั่นแสดงให้เห็นถึงความสมมาตรบนกระดองเต่าของน้องเต่าแตงไทยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นสะดุดตานะคะ นั่นก็คือลวดลายแถวตรงกลางของน้องเต่านะคะ ที่มีลักษณะเหมือนกับเลข 8 สุดๆเลยค่ะ เลข 8 เป็นเลขมงคล เป็นเลขแห่งการเงิน และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือความพิเศษของน้องเต่าของแตงไทยค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมแตงไทยถึงตัดสินใจเลี้ยงเต่านะคะ ทุกคนคงเคยได้ยินความเชื่อที่เขาว่ากันว่าเต่านะคะเป็นสัตว์ที่มีความเป็นมงคลมาก แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนยาว แล้วก็เต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาเนี่ยไม่ค่อยเป็นโรคไม่ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีความอดทนสูงนะคะ ก็ถ้าเกิดเราเลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยก็จะเสริมดวงให้กับเจ้าของบ้าน หรือสมาชิกในครอบครัวนะคะ ให้มีอายุยืนยาว ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกับเจ้าเต่านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์หรือจะเอาตุ๊กตารูปเต่านะคะ มาตั้งไว้ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นเคล็ดเสริมดวงให้กับเจ้าของบ้านอย่างดีเลยแหละ
เต่าก็เป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่คนนิยมหันกลับมาเลี้ยงนะคะ และเต่าบกซูคาต้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เลย ที่คนนิยมเลี้ยงมากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายค่ะ พอโตขึ้นมาก็ใจดีไม่ทำร้ายใครนะคะ อดทนแข็งแรงไม่ค่อยมีโรคค่ะ การเลี้ยงเต่านะคะ ก็จะเลี้ยงเอาไว้เสริมบารมีเสริมความร่ำรวยค่ะ ตามศาสตร์ความเชื่อนะคะ ยิ่งถ้าทรงเต่าสวย มีสีที่แปลก ลวดลายของกระดองเต่าแปลกไปจากเดิม หรือมีลักษณะตรงกับศาสตร์ความเชื่อของคนจีนเนี่ย ราคาของเต่าตัวนั้นน่ะก็จะสูงมาก แตะไปจนถึงหลักแสนเลยก็มีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของแตงไทยนะคะ นั่นก็คือเจ้าน้องเต่าซูคาต้าค่ะ ที่เพิ่งไปรับเลี้ยงมาแล้วก็ที่อวดไปในคลิปนั่นเองนะคะ เต่าก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่มีความเป็นมงคล แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนยาว ถ้าเลี้ยงไว้เนี่ยก็จะเสริมดวงให้กับคนในบ้านนะคะ สมาชิกครอบครัวก็จะมีอายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็เต่าซูคาต้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเภทนะคะ ที่เป็นเต่าที่เลี้ยงง่าย ร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็เขาโตมาก็จะเป็นเต่าที่ใจดีนะคะ ยังไงก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านใดที่รักสัตว์ แล้วก็คิดอยู่ว่าถ้าอยากจะเลี้ยงเต่าเนี่ยจะเลี้ยงเต่าสายพันธุ์ไหนดีก็ลองเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับเต่าสายพันธุ์ซูคาต้านะคะ คลิปนี้แตงไทยขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแตงไทย .alive39 ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย